สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ สั่งอ่าเบอร์เกอร์อัตโนมัตินะคะ ดูกัน ลองเครื่องนี้นะ ก็จะเลือกเรื่องเมนูนะคะ มีมีอะไร
Внимание! Пассажир Ташкаплян Грегор. Просьба обратиться на стойку информации авиакомпании «Аэрофлот».
ก็จะเลือก
Ташкаплян Грегор.
ชอบ จริงเราไม่ชอบกินเบอร์เกอร์เลยอะ เธอกิน chicken ได้ไหมวะ search หานะ no โอ เค chicken พิมพ์คำว่า chicken นะคะ chick C H เนี่ยกลับก่อนนะคะ <laughs> รู้สึกจะไม่มีเมนูไก่ อ๋อ มาแล้ว โอเค เราก็จะเข้าไปเลือกนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะ แต่ว่ามันต้องใช้เครดิต อ่า การ์ดรูดนะคะ รู้สึกว่าเงินสดจะไม่มีนะ เราก็เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ว่าทำยังไง เข้าไปเลือก สมมติเราเลือก อ่า กุ้งทอดนะคะ ก็เข้าไป มันก็จะขึ้นมานะคะ เป็นหนึ่งเซตกุ้งทอดเนาะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ หกร้อย น้ำหนักเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปริ้นตัวนี้นะคะ ชำระเงินเห็นไหมคะ แปดร้อยนะคะ แล้วเราก็รูดการ์ด ฟึบ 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 ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สำหรับเครื่อง เครื่องสั่งอาหารอัตโนมัตินะคะ โดยที่ไม่ต้องไปยืนสั่งกับพนักงานนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของมุกก็กด กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ